ปัจจัยสี่ครับเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะครับ ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่ามีทั้งอาหารเสื้อผ้ายารักษาโรคแล้วก็ที่อยู่อาศัยนะครับ และต่อมาครับสิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิตของคนเราก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างครับนั่นก็คือปัจจัยที่ห้าที่เรียกว่าโทรศัพท์มือถือและเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้ววันนี้ครับผมจะบอกว่ามีปัจจัยที่หกเกิดขึ้นมาแล้วครับนั่นก็คือการทำประกันครับ การทำประกันนั้นมีความสำคัญครับเพราะว่ามันจะช่วยปกป้องปัจจัยสี่ที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนะครับให้ไม่หายไปครับจากการจากไปของหัวหน้าครอบครัว ลองนึกภาพดูสิครับว่าถ้าวันหนึ่งนั้น สมมติคุณพ่อนะครับ ได้จากลูกเมียไปแบบไม่มีวันกลับครับใครครับจะจ่ายค่าข้าวค่าน้ำนะครับค่าไฟนะครับ ใครจะผ่อนบ้านนะครับ ใครจะซื้อเสื้อผ้าให้ลูกนะครับ แล้วก็ยามเจ็บป่วยใครจะจ่ายค่าหมอค่ารักษานะครับถ้าคุณมีประกันครับประกันจะมาช่วย จ่ายค่าข้าวนะครับ จ่ายค่าเสื้อผ้านะครับ ปลดหนี้บ้านนะครับแล้วก็ ประกันนั้นสามารถจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เราได้ด้วยนะครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ผมสรุปได้ว่าประกันเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยที่หกในการดำรงชีวิตของมนุษย์เลยทีเดียวนะครับและถ้าหัวหน้าครอบครัวท่านไหนครับสนใจจะสร้างความคุ้มครองให้กับปัจจัยสี่ ให้กับครอบครัวของท่านนะครับสามารถทักข้อความทักแชททักไลน์หรือว่าจะโทรเข้ามาได้ตาม ช่องทางการติดต่อที่ผมระบุให้ ทราบในคลิปนี้นะครับและพบกับ Cool Bump ในคลิปต่อๆไปได้นะครับสวัสดีครับ